ค่ะกับสวัสดีค่ะทบซบทั้งบ้านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันกับ คุณพ่อทองล่าเนาะค่ะ คุณพ่อทองล่านี่เพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ แต่แฟ้มก็เสียค่ะ แต่ว่าหัวหน้าเพิ่นก็ให้ไปหาเนาะค่ะ หาจังใดก็บ่เห็นก็ หลายๆคนหาก็บ่เห็นค่ะบัดสิเห็นก็มาเห็นอยู่ข้างรถเนาะค่ะ ค่ะ เห็นแล้วเพิ่นก็เปิดแฟ้มออกค่ะ เห็นตัวเลขแดงจึงคืงเพิ่นว่าเนาะค่ะ ค่ะความฝันของคุณพ่อทองล่าสิเป็นจังไดเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณพ่อทองล่าพร้อมๆกันค่ะ
กับสวัสดีค่ะพ่อทองลาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออ
คุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ FC ทั้งหลาย
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของพ่อทองล่าเนาะค่ะหรือว่าพ่อล่าล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันล่ะค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจังใดก็ให้คุณพ่อเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะฝันว่าจังใดคะคุณพ่อ
ฝันว่าไปเฮ็ดงานทางไปรับจ้างเฮ็ด
ค่ะ
ไปสมัครงานทางของเขา เฮ็ดงานทางถนนหนทางบ้านเฮานี่ละ
เป็นกรมทางจั่งซี้บ่คุณพ่อ
เป็นกรมทาง
ค่ะ
ก็
จั่งใดต่อคุณพ่อ
มี คนงานก็หลายหลาย มีทั้งผู้หญิงผู้ชาย พวกผู้หญิงไปเก็บเศษไม้เศษ ทาง
ค่ะ
เขาบ่มีงานเขาก็ฟ้อนพากันฟ้อนอยู่เรื่องหนทางเต็มทาง
ค่ะ
บัดนี้ ก็ ไป นำหัวหน้าใหญ่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดนำพวกผู้หญิงดอกไปเป็นหัวหน้าใหญ่เพิ่น
ค่ะ
หัวหน้าใหญ่เพิ่นพาออกก่อนไปวัดเส้นทางนะ
ค่ะ
วัดความสูงความยาวความกว้างมันนี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
มันก็ ลืมสมุดบาดนี้ ลืมสมุดอิหยังเพิ่นแล้วเพิ่นให้ไปหาสมุดอยู่นำรถหกล้อ
เพิ่นให้กลับไปเอาวะ
เพิ่นให้กลับไปเอา
อืม
กลับไปเอาไปหาอยู่รถหกล้อบ่เห็นบาดนี้คนงานผู้ชายเต็มรถอยู่ พากันหาเบิดทุกคนก็บ่เห็นสมุดหัว มันเป็นสมุดแฟ้มอิหยังแฟ้ม เกี่ยวกับทางเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
แฟ้มเกี่ยวกับทางมันสิเป็นจังไดแหล้ว
หาจั่งใดก็บ่เห็นบ่คุณพ่อ
คนงาน เต็มรถก็หาบ่เห็น
หาซอยกันก็หาบ่เห็น
หาบ่เห็น บัดเห็นไปเห็นข้างๆรถบาด ข้างรถตกล้อ
ค่ะ
เป็นแป้มบักใหญ่ แต่มาไม่หัวหน้าเพิ่น
ถ้าบ่ได้สมุดตัวนั้นก็คือบ่เป็นงานจังซี่บ่
บ่ มันเป็นสมุด แบบว่าอีหยังเพิ่นน่ะความ ถนนหนทางก็สิมีความกว้างความยาวหรือความสูงไปซั่นบ่จักแหล้ว
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ให้หามาให้จนได้เพิ่นว่าบ่
เพิ่นนี่หาจนได้ พากันหาแล้วคนงานผู้ชายเต็มรถ หาซอยกันก็บ่เห็นบัดเห็นก็เห็นอยู่ข้างรถ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าผู้หญิงนี่ที่เพิ่นม่วนกันนี่เพิ่นฟ้อน เพิ่นเป็นหยังคือฟ้อนกันจังซี่นะ
มันบ่มีงานเขาก็เลยให้ฟ้อน
บัดนี้เอาสมุดมาให้หัวหน้าแล้วจั่งใดต่อคุณพ่อ
มันมาเปิดเบิ่งเลขก็เห็นเลขแม่ล่ะ
ค่ะ เห็นตัวใดคุณพ่อ
เห็น7576นี่ล่ะ
7576
มันเป็นความหมายว่าจังได๋7576นี่ล่ะ
โตสีหยังคุณพ่อ
สีแดงจึงครึ่งเนี่ย
โอ้ โตสีแดงจึ่งครึ่งเลย เปิดแฟ้มออก เห็นเลย 7576
เห็นเลย
บัดนี้ เพิ่นได้ว่าจั่งใดอีกบ่คุณพ่อ
เพิ่นก็บ่ว่าจังไดเพิ่นก็ว่าไปเฮ็ดงานต่อเพิ่นว่าเฮ็ดได้แฟ้ม ว่านั่น
ค่ะ
ก็ถือ เทปบัตรความยาวไปให้เพิ่น
ได้วัดซ้ำอีกบ่คุณพ่อ
ก็ เพิ่นย่างออกก่อนก็ถือย่างก้นเพิ่นนั่นแหละ ถือตลับเมตรย่างก้นเพิ่น
แต่หากบ่ทันได้ดึงได้วัด
บ่
ถือย่างนำก้นซื่อซื่อ
แม่น
แฟ้มนั้นเพิ่นเปิดให้เห็นแล้วก็ปิดไว้คือเก่าบ่คะ
แม่นเปิดแล้วก็ปิดไว้คือเก่า
คุณพ่อก็บ่ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเลขหยัง
ก็บ่ถามเพิ่นอีก
หัวหน้านั้นคุ้นหน้าคุ้นตาบ่คุณพ่อ
บ่เคยเห็นจักเที่ยหัวหน้า
เป็นผู้ชายอายุราวๆจักปีคะ
คนโอ้ยคนใหญ่ คนใหญ่ดำปึ๊ด
อืม
อ้วนทั้งใหญ่ทั้งอ้วน
ค่ะ เพิ่นเฮ็ดกันหลายคนบ่ค่ะ
หัวหน้าไปกับหัวหน้าใหญ่มีผู้เดียวอยู่หั่น
หัวหน้าผู้เดียวแต่ว่าคนงาน
นอกนั้นมีแต่คนงาน
โอ้ เป็นผู้หญิงผู้ชายปนกันเบิดเลยเนาะ
พอผู้หญิงก็อยู่แต่ผู้หญิงผู้ชายก็อยู่แต่ผู้ชาย้
โอ เพิ่นแยก
แยกกัน
ผู้ชายก็อยู่ต่างหากผู้หญิงอยู่ต่างหาก
บัดนี้ หัวหน้านั่น เพิ่นก็บ่ได้เว้าหยังหลายบอกแต่ว่าหาสมุดหาแฟ้มมาให้ซื่อซื่อบ่คุณพ่อ
หาแฟ้มมาให้
หามาให้แล้วเปิดออกก็เห็นตัวเลขแดงจึ่งครึ่ง7576นี่
แม่น
เพิ่นก็ปิดไว้
เพิ่นก็ปิดไว้
ก็บอกว่าไปเฮ็ดงานต่อ สิบ่แม่นเจ้าที่ซะบ่คุณพ่อ มาบอก
ก็บ่ฮู้แหล้ว
ก็บ่แน่เนาะ
ก็
เพราะว่าเพิ่นร่างใหญ่ๆดำๆเนาะ
อืม
แม่น
แต่ว่าก็บ่จักหน้าเพิ่นแม่นบ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
อ๋อสงสัยเจ้าที่เนาะ
ค่ะ อาจจะเป็นเจ้าที่ถนนหนทางที่คุณพ่อฝันเห็นก็ได้เนาะ
เออ
มาให้โชค บัดนี้เลขทะเบียนรถหกล้อนั่นเห็นบ่คุณพ่อ
บ่เห็นเลยบ่ได้เบิ่งเลย
อืม
บ่ได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บัดนี้ถ้าให้คุณพ่อตีตัวเลขออกนอกเหนือจากเลขที่เห็นในแฟ้มเพิ่นนี่ มีตัวเลขเพิ่มเติมบ่คุณพ่อ
บ่มีเลย
อืม
บ่มีเนาะค่ะ
มีแต่ในแฟ้มนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อายุคุณพ่อจักเท่าไหร่ค่ะ
หัว59บ่
59
58 59นี่ล่ะ
58ย่างเข้า59เนาะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อยากให้ท่านผู้ชมกันไว้นำแหน่เนาะ หาเพิ่นเป็นเจ้าที่เนาะ
ค่ะ
เพิ่นก็เป็นผู้ชาย
แต่ว่าเพิ่นก็ให้แต่พ่อนี่หาแม่นบ่
แม่นผู้อื่นก็บ่ผู้อื่นก็หากันบ่เห็น หาเบิดซุคนน่ะพวกผู้ชายเทิงรถ มันบ่เห็น
อืม
รถหกล้อนี่ก็หกแล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้ชายนี่ก็นามหกอีกคือเก่า
แม่น
ค่ะ
บ่แม่นสิเป็น
ผู้อยู่ในรถนั่นคุ้นหน้าคุ้นตาจักคนบ่คุณพ่อ
บ่ เคยเห็นจักคน
สิบ่660ซะบ่
ค่ะคิดว่ามันคนเฮาบ่ในความฝัน
บ่มีไผบ่มีคนเคยเห็นหน้าจักคนมีแต่คนทางอื่นเบิด
คันบ่เคยเห็นหน้านี่ก็คิดว่าเจ้าที่เพิ่นเนาะ ถนนหนทางเพิ่นเฮ็ดไป
แต่ว่าพอคิดว่าแม่นเจ้าที่บ่
อาจจะเป็นไปได้เนาะ
เพราะว่าเพิ่นก็ย้ำว่าให้หาให้เห็นให้ได้
แม่น
แฟ้มตัวนั้น
แต่มันสำคัญกว่าหมู่เพิ่นว่า
ค่ะ เพิ่นก็บอกว่าแฟ้มตัวนี้สำคัญ เปิดออกมาก็เป็น7576เนาะ
แม่น
ค่ะ เรื่องราวความฝันของพ่อทองลามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
มีส่ำนี่ล่ะ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขค่ะ ที่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อทองล่าเนาะค่ะ คุณพ่อทองล่านี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ไปเฮ็ดงานกลุ่มทางเนาะค่ะก็ไปได้หลายคนค่ะ เป็นผู้หญิงผู้ชายเนาะค่ะ ค่ะกะหัวหน้าเพิ่นว่าแฟ้มเสียค่ะ เพิ่นก็ให้คุณพ่อทองล่านี่กลับมาหาอยู่รถก็บ่เห็นเนาะค่ะบัดสิเห็นมาเห็นอยู่ข้างรถเพิ่นว่าเนาะค่ะ ก็เปิดออก เปิดแฟ้มออกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นก็เห็นตัวเลขแดงจึงครึ่งเพิ่นว่าเนาะค่ะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นให้มากอะ7576ค่ะ เพิ่นกันไว้กะ660ค่ะ อายุของคุณพ่อทองลากะ58ย่างเข้า59ค่ะ ค่ะวันที่1สิงหาคม2567ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โชคโชคหมานหมานนำดำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปกับความฝันของคุณพ่อทองล่าเนาะค่ะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำถามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันไหมสวัสดีค่ะ